สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาทักทายนะคะ วันนี้ก็ลงเวรนะคะ ขออนุญาตทาครีมก่อนเนอะ วันนี้จะมาพูดด้วยเรื่องนะคะ <laughs> ได้รับการชำระเงินจาก Facebook นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็อาบน้ำนอนแล้วนะ เพิ่งลงจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์มาแชร์ความรู้ อะไรหน่อยนะคะ หน้าอาจจะไม่แต่งดูแบบว่าเรียวๆเพียวๆไปก่อนนะคะ <laughs> ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่ว่าใครแบบว่า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้หน่อยนะคะ ว่าในเรื่องการชำระเงินของ Facebook ค่ะทุกคนทำเป็นครีเอเตอร์มาก็ 2 ปีกว่าแล้วนะคะ ผ่านการสร้างรายได้จากเรียวนะคะ ก็ตั้งแต่ปีแรกนะคะ ตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะ66 ใช่ไหมเรียวเขาเริ่มจำไม่ได้อะทุกคนประมาณนั้นอะผ่านเรียวตั้งแต่ปี 66 แล้วก็ ไม่ได้จริงจังอะไรนะคะแต่ก็รู้ว่าการสร้างรายได้จากคลิปเดียวอ่ะมันมีรายได้มีคนที่แบบว่าได้หลักหมื่นได้อะไรเยอะ แต่ว่าตัวเองก็เล่นมาแบบสเปะสปะไม่รู้แนวทางเนาะทุกคนเนาะ1 ปีกว่าที่แบบลงแบบ ภาพนิ่งก็ลงนะ ลงเป็นคลิปวิดีโอก็ลงนะคะ แต่จริงๆก็คือคลิปเดียวเขาห้ามลงภาพนิ่งเนาะ มันจะไม่มีรายได้เนาะทุกคนเนาะ ลงสเปะสปะแล้วก็ลงไม่สม่ำเสมอค่ะทุกคน แต่ว่าช่วงแรกๆอะยอดวิวก็ดีนะ แต่ว่าเราลงแบบไม่รู้เรื่องไง บางทีก็ลงแบบภาพนิ่งธรรมดาใส่เพลงใส่อะไรที่แบบบางทีก็มีลิขสิทธิ์เนาะ ไม่รู้แนวทางไม่รู้อะไรด้วยเลยด้วยซ้ำแล้วก็ด้วยเวลาด้วยเนาะทำงานประจำแล้วก็ ความแบบว่าสม่ำเสมอนี่ไม่มีเลยเนาะทุกคนเนาะไม่มีความสม่ำเสมอ แล้วมาปีที่2นี่แหละ มันจะมีการตั้งค่าเนาะคลิปเดียวเราก็ผ่านแล้วเนาะแล้วมันจะมี วิดีโอ on demand อะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าวิดีโอ on demand มันคืออะไรอะทุกคน วิดีโอ on demand คืออะไรนะไม่เข้าใจแล้วก็เผอิญว่าวันนั้น มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะคะ เป็นครูนิกนะคะเขาก็ผ่านการสร้างรายได้วิดีโอ on demand เท่าไหร่นะตอนนั้น 60,000 นาทีนะคะ 60,000 นาทีแล้วก็ผู้ติดตาม 5,000 คนนะคะตอนนั้นออเรนก็ยังไม่ผ่านนะคะทุกคน แล้วก็เห็นพี่เขาโพสต์นะคะเราก็เลยทักไปถามหลังบ้านว่ามีวิธีการทำไงเขาบอกว่าออกมาไลฟ์สดสิออกมาไลฟ์สดนะคะตอนนั้นคือแบบว่า เก็บ 60,000 นาทีแล้วก็เพื่อน 5,000 คนนะคะทุกคนแบบว่าช่วงนั้นแบบไลฟ์สดแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะทุกคนแบบโอ้โหเหนื่อยมากตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะมานั่งไลฟ์สดตอนเย็นเลิกงานก็แบบหาช่วงเวลานะคะแล้วก็มีการไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเวลาเพื่อนไลฟ์สดแล้วก็ไปให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบตอนนั้นคือแบบว่าโอ้โหเหนื่อยมากๆนะคะแต่ว่าภายใน1 เดือนแล้วก็ผ่านการตั้งค่านะคะ ทุกอย่างเลย